ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່น้องทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้พี่น้องบ่าวน้อยก็ได้มาอยู่บ้านนาปงพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านนาปง เมืองคงเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย แขวงสาละวันพี่น้อง ก็ได้มาหาพ่อคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเพิ่นแนะนำมาพี่น้องเอ้ย แนะนำบ่าวน้อยมาเนาะ ว่าพ่ออยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พ่ออยู่คนเดียวเนาะ ก็สิได้เข้าไปสอบถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยก็จะได้เข้าไปสอบถามพ่อเพิ่นก่อนว่าพ่อเพิ่นก็อยู่พอดีพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวน้อยก็ได้มาฮอดบ้านเพิ่นแล้วพี่น้อง โดย ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ได้อยู่เฮือนน่ะพี่น้อง โดย ไปพี่น้อง ก็สิได้เข้าไปสอบถามพ่อเพิ่นเด้อพี่น้อง โดย นี่ก็คือเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็บ่าวน้อยก็ได้มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีพ่อเพิ่นก็ได้นั่งอยู่พอดีนะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็ได้อยู่เฮือนนะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ โดย พ่อสบายดี พ่อสบายดี โดย สำบายดี สำบายดี โดย โดย ขออนุญาตถามนะพ่อเนาะ เดี๋ยว แป๊บนึงพ่อ แป๊บนึง แป๊บนึงพ่อเด้อ เอาพ่อมานั่ง นั่งในอยู่พ่อ เข้านั่งในพ่อ เข้าไปอีก เข้าไปอีก โดย แป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ โดย แป๊บนึงพี่น้อง ขออนุญาตหลายๆ <laughs> โอ้ยนะพี่ พ่อ โอ้ยนะพี่นะ โดย ลูกขออนุญาตถามนะพ่อเนาะ พ่อชื่อหยังพ่อ
สมไซ
พ่อสมไซเด้อพี่น้องเนาะ อายุจักปีพ่อ
67
67 ปีพี่น้องเอ้ย โดย คุมื้อนี้พ่อเฮ็ดหยังอยู่พ่อ คุมื้อ
เฮ็ดหยังเลยก็มันก็บ่จักสิเป็นหยัง ตาก็ลอกมา
โดย
แล้วก็มัว
โอ้
ถืกแดด
บ่เห็นหุ่งบ่ตาพ่อ
เห็นแต่มันหักพร่าง
โอ้ ตาพร่างพี่น้องเอ้ย อันนี้ถอดแว่นออกได้บ่พ่อ ถอดแว่นออกได้บ่ โดย โดย
ถอดแล้วก็น้ำตา
โอ้ แสบตาบ่พ่อ จั่งใด
แสบ มันถืกแดดถืกลมแล้วมันน้ำตา
โดย ขออนุญาตถามนะพ่อเนาะ แบบอนุญาตถามลูก ขอถามว่าลูกเมียก็บ่มีบ่พ่อ จั่งใด
เออ เขาว่ามีแล้วมันหักไปไผไปมัน
โดย
แล้วมันบ่มีผู้ใดมาซ่า
โดย แต่ว่าตอนนี้พ่อก็ได้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง
ผู้เดียว
อยู่คนเดียวเพิ่น ลูกเต้าก็บ่มีบ่พ่อ จั่งใด
มี มันหักไป
โอ้
แต่ว่ามันบ่สนใจ
ลูกเต้าก็บ่มีพี่น้อง มีแต่เพิ่นก็บ่ได้มาใกล้บ่พ่อ จั่งใด บ่มาใกล้เนาะ เพิ่นมีครอบมีครัวแล้วบ่ จั่งใด
มีแล้ว
โดย มีแล้วเนาะ โดย
เขาก็บ่สนบ่วน ก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละ
อ๋อ พ่ออยู่ผู้เดียวมาจักปีแล้วพ่อ
3 ปี
3 ปีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียว3 ปี อ๋อ หรือว่าเรื่องขาดเขินนี่ขาดเขินหยังพ่อหรือว่าจั่งใด
เออคันเราขาดมันก็
ข้าวน้ำก็พอมีกินอยู่บ่
ขาดข้าวน้ำ <coughs> ก็ไปหาเลาะ
อ๋อ
คือบ้านนั่นแหละขอเพิ่นกิน
ข้าวน้ำแม่นบ่มีกินเนาะพ่อเนาะ
บ่
โดย
ไปก็ขอเพิ่นก็ได้ เทื่อละโล2 โล
อ๋อ แล้วปัจจุบันพ่อก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
บ่
บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่น ไร่นาตะกร้าพ่อได้มีบ่
บ่มี
บ่มีพี่น้องไร่นาเพิ่นก็บ่มี โดย แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่
โดย แม่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มีไร่นาเพิ่นก็บ่มีพี่น้อง เพิ่นก็ได้อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลูกเต้าเพิ่นก็บ่มาใกล้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่มาใกล้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาเข้ากินนำแหละ
โดยเพิ่นก็บ่มาใกล้ปล่อยให้พ่ออยู่ตัวผู้เดียวเนาะ โดยเพิ่นก็อยู่มา3 ปีเด้อพี่น้องเอ้ย3 ปีเด้อพี่น้อง อันนี้พ่อ ปัจจุบันนี้พ่อคือ ขาดเขินอยู่ว่าขาดเขินญ้อนข้าวบ่พ่อจั่งใด
ขึ้นเขาก็ขึ้นแบบว่า
โดย
<coughs> เงินคำนี่แหละซื้อยาซื้อหวานสูบ
โดยโดย โดย แต่ว่าอย่างหนึ่งคือ ขาดเขินข้าวแหน่เนาะพ่อเนาะ
เขา
ขาดเขินข้าวพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่า มีแต่ข้าวกับ ตอนนี้พ่ออยู่ดีมีแรงอยู่คุมื้อนี้อยู่ดีมีแรงอยู่บ่
อยู่แบบ บ่ได้ลุกเว้นมือเป็นวิน
อ๋อเป็นวินบ่
แต่ว่าเป็นวินบ่ได้ลุกเว้นมือ
อ๋อ เป็นวินบ่
แต่บ่มา
ระวังนะพ่อเอ้ยอยู่ตัวผู้เดียวระวังเด้
จังว่าจังสิรู้ว่าแนวใด
<laughs> ได้อยู่ตัวผู้เดียวก็ระวังแหละ
นี่
ถ้าเป็นหั้นเป็นนี่มาก็
มีแต่เฮือนใกล้ชิดติดเคียงนี่แล้วไปเที่ยวถามอยู่ย่านแข็ง
โดยก็แม่นแหละพ่อก็เป็นเพิ่นเป็นห่วงเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นเป็นห่วง
โดยเพิ่นเป็นห่วงแม่นแหละพ่อเอ้ย แต่ เป็นวินนี่ยาก็ได้กินอยู่บ่ยา
ครับนี่แล้วก็ เพิ่นนี่แล้วไปให้
โดย
เดี๋ยวว่าพ่อ
ยาก็พอมีกินอยู่เนาะ
จะเล่าอยู่
พอตัวเราเพิ่น บ่ได้ไปหาหมอบ่พ่อ
บ่มีเงินไปนี่แหละ
โดยบ่มีเงินไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากไปอยู่พี่น้องเนาะ
ก็อยากไปแหล้ว
โดยเพิ่นอยากไปอยู่พี่น้อง แต่บ่มีเงินไปพี่น้องเอ้ย
เราบ่มีเงิน
เพิ่นก็เป็นวินเมื่อวานนี่พี่น้องเป็นวิน เพิ่นก็ปวดหัวเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่คนเรือนใกล้แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเบิ่งแยงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียว เพิ่นก็อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยมาเห็นก็เนาะบ่าวน้อยก็สงสารเพิ่นคือกันพี่น้องสงสารพ่อคือกันเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเฮือนไผพ่อเฮือนที่อยู่นี่เฮือนหลานบ่จั่งใด
บ่แล้วก็เฮือนนั่น
เฮือน
พี่น้องร่วมบ้านนี่แหละ
แม่นเฮือนใกล้กันเนาะพ่อเนาะ
เฮือนใกล้กัน
ที่ว่าอยู่นั่งนี่บ่แม่นเฮือนพ่อเนาะ
บ่
บ่แม่นเนาะ โดยแต่คือเฮือนพ่อคือเฮือนหลังนั้นแม่นบ่
เฮือนหลังนั้น
โดย เนี่ยมาสัมภาษณ์พ่อนั่นแหละว่าได้มีคนแนะนำลูกมาพ่อเอ้ย โดยมีคนแนะนำมาว่าเฮือนพ่อคนนั้นเด้อที่ว่าขาด
เออก็ช่วยก็สาธุ
โดย มีคนแนะนำลูกมาว่ามีพ่อเนี่ยที่ว่าขาดเคินน่ะนะพ่อ ลูกก็เลยมาขอสัมภาษณ์เนาะ มาขอสัมภาษณ์พ่อ แล้วก็ให้ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงนะพ่อเด้อ
เออสา
โดย ขาดเคินคือว่าขาดเคินข้าวเนาะพ่อเนาะ
ธุ
โดยขาดเคินข้าวพี่น้องเอ้ย
เงินคำนี่แหละซื้อหวานซื้อยาลูก
โดย บ่าวน้อยก็ สงสารคือกันพี่น้องเอ้ย สงสารพ่อเนาะที่ว่าพ่ออยู่ตัวผู้เดียวพี่น้อง ลูกเมียเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ยลูกก็อยู่ เพิ่นก็มีลูกครอบมีครัวแล้วบ่พ่อลูกก็เนาะ
มีไว้แล้ว
โดย
แต่ว่าเขาบ่สนเขาบ่มาไกลหรอก
เขาบ่สนพี่น้องเอ้ย
เยี่ยมมายาม
โดย ก็ปล่อยให้พ่ออยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแต่คุมื้อก็สู้เนาะพ่อเนาะ ชีวิตเนาะพ่อเนาะ
สู้ไปนะ
ก็สู้ไปเนาะพ่อ ก็บ่ต้องยอมแพ้พ่อเอ้ยบ่ต้องถอย ลูกก็ <laughs> มาเห็นพ่อพ่อก็
เวียกงานกัน
น่าสงสารคือกันพ่อเอ้ย น่าสงสารคือกัน ลูกก็ ยังบ่ทัน มีพ่อเอ้ยก็เลยอยาก ถ้าโอกาสหน้านะพ่อเนาะ โอกาสหน้าเดี๋ยวลูกมาหาพ่อใหม่ โดย
โอ้ยสาธุ
ลูกก็มีอยู่10,000กีบพ่อเอ้ย 10,000กีบก็สิมอบให้พ่อเนาะโดยให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อ
เออบ่เป็นหยัง ขอบอกขอบใจซะ
ให้พ่อซื้อยาเด้อพ่อเด้อ
เออให้อยู่ดีมีแรง
โดย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีกันนะพ่อเด้อโดย ลูกก็มีอยู่10,000กีบเด้อพี่น้อง <laughs> โดยให้พ่อเนาะ พ่อเพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเพิ่นก็ นั่งจั่งซี้เด้อพี่น้องแต่ละมื้อก็ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ไปไสบ่ได้นะพี่น้อง
บ่มีแนวสิเฮ็ดสิทำแล้วทำก็ร่างกายมันก็
บ่มีแนวสิเฮ็ดเด้อพี่น้อง โดย
บ่แข็งแรงแล้วจักสิไปเฮ็ดอิหยัง งานก็บ่มี
แต่ว่าอยู่ดีมีแรงอยู่บ่แต่ละมื้อก็ได้
ก็ พออยู่อยู่แต่ว่าเมื่อวานนี่แหละมันเป็นวินเป็นนั่น
พออยู่อยู่เนาะพ่อเนาะ วานนี้เพิ่นเป็นวินพี่น้อง
เป็นวิน
หน้ามืดเนาะพ่อเนาะ เป็น
หน้ามืดวินลุกบ่ได้เบิดมื้อ
หน้ามืด วินลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ยโดย ลุกบ่ได้เดี๋ยวสิไปถ่ายรูปเพื่อนให้เพิ่นเบิ่งเด้อพ่อเด้อ โดยสิไปถ่ายรูปเพื่อนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ
นี่คือเพิ่นมาเล่นแม่สบายดีแม่สบายดี โดยสบายดีสบายดี นี่ก็คือเฮือนใกล้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮือนข้างๆเฮือนพ่อนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมานั่งเล่นนั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิได้ไปถ่ายเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายเฮือนของพ่อนี่เนาะที่ว่าพ่ออยู่อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้อง อันนี้ก็คือเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ โดย นี่ก็คือเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเฮือนของพ่อเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นี่คือเฮือนของเพิ่นพี่น้อง เฮือนของเพิ่นก็มีสองห้องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าขาดเขินคือว่าขาดเขินเรื่องข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ขาดเขินเรื่องข้าวเนาะพี่น้องเนาะ โดย นี่ก็ขาดเขินเรื่องข้าวพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ตัวผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็น่าสงสารกันพี่น้องเอ้ย น้ำในเพิ่นก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีน้ำในใช้ดอกพี่น้อง นี่พี่น้องเฮือนเพิ่น ก็เพิ่นก็อยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ลูกเต้าเพิ่นก็บ่มีเนาะ ลูกเต้าเพิ่นก็แบบว่าถิ่มเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้พ่ออยู่ผู้เดียวเนาะ ลูกเมียเพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย โดย นี่ก็คือเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นก็มีสองห้องนะพี่น้อง สองห้องคือว่าเฮือนเพิ่นก็พออยู่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ขาดเขินอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ขาดเขินก็ย้อนขาดเขินข้าวพี่น้องเอ้ย ขาดเขินข้าวแบบขาดเขินเงินคำแหละพี่น้อง เว้าง่ายๆ <laughs> ขาดเขินเรื่องเงินคำแหละพี่น้องเอ้ย โดย ที่ว่านี่ก็จุดหนักก็คือว่าขาดเขินข้าวแหละพี่น้อง แม่น ขาดเขินข้าวแหละพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเฮือนเพิ่นก็คือว่าพออยู่อยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นคือว่าเพิ่นน่าสงสารกันพี่น้องเอ้ย ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย วานนี้เพิ่นก็เป็นวินเพิ่นว่า เป็นวินหน้ามืดเนาะพี่น้องเนาะ วานนี้เพิ่นก็เป็นวินหน้ามืด พอดีคนเฮือนใกล้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ที่ว่านับถือแบบเป็นเอื้อยเป็นน้องเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาเบิ่งพ่อเนาะ ที่ว่าพ่อบ่มีไผนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้มาเอาหืดเอายาให้พ่อกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาหืดเอายาให้เพิ่นกินได้พี่น้อง เพิ่นก็คนเฒ่าเลยพี่น้อง เพิ่นก็หน้ามืดเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จั่งใดเนาะพี่น้อง เพิ่นก็คือเว้านั่นแหละ เพิ่นอยู่ตัวผู้เดียว เว้าง่ายๆพี่น้อง <laughs> อยู่ตัวผู้เดียวก็คือในนี่นี่พี่น้อง คือบ่าวน้อยที่ว่าสัมภาษณ์พ่อมานั่นแหละเนาะ เพิ่นก็อิหยังก็เพิ่นก็ขาดเขินเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำมันก็บ่มีพี่น้อง เรื่องข้าวน้ำก็บ่มี และสุดท้ายนี้เนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะพี่น้อง โอกาสหน้าเดี๋ยวบ่าวน้อยสิมาหาพ่อใหม่เนาะ แล้วก็ขออวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสุดท้ายนี้บ่าวน้อยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะพี่น้องเด้อ ขอคำว่าสบายดี